ครัวแม่แก้วสวัสดีค่ะ ทำกินกับแม่แก้วกับเมนูข้าวผัดไส้กรอก วัตถุดิบก็จะมี ข้าวสวย ไส้กรอก ผักสามอย่าง ไข่ไก่ หอมใหญ่ ซอสฝาเขียว ผงปรุงรส สำหรับอัตราส่วนสามารถดูได้ใต้คลิปค่ะ ตั้งไฟเทน้ำมันพืชลงกระทะตามด้วยหอมใหญ่ ใส่แครอท ข้าวโพด ถั่วลันเตาลงไป ตามด้วยไส้กรอก ใส่ไข่ไก่ลงไป ยีไข่ไก่ให้เป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นใส่ข้าวสวยลงไป ปรุงรสด้วยผงปรุงรส ซอสฝาเขียว ผัดให้ส่วนผสมเข้ากัน ปิดไฟยกขึ้นจากเตาจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟ เมนูข้าวผัดไส้กรอกเสร็จแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้า ทำกินกับแม่แก้ว สวัสดีค่ะ